นะทีนี้ไปต่อกันที่สำหรับ แพลตฟอร์มไทยชนะครับ หลังจากที่เริ่มมีการผ่อนปรนระยะที่สองครับ ผู้ที่เข้าใช้บริการห้างสรรพสินค้าและร้านค้าต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องสแกน คิว อาร์ Code แต่ปรากฏว่ากลับมีมิจฉาชีพไปก๊อปปี้เว็บไซต์ไทยชนะ แล้วต้องการที่จะหลอกให้ประชาชนเนี่ยกรอกข้อมูลเข้าไปและนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้งานในทางที่ผิดครับ นายแพทย์พลวัฒน์วิทูรกลชิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการด้านข้อมูลมาตรการและการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายงานความคืบหน้าการใช้งานระบบไทยชนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ระบุว่ามีคนไทยเนี่ยปัจจุบันใช้งานแล้ว สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ราย แล้วก็มีร้านค้าเนี่ยลงทะเบียนมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ร้านค้า ปริมาณการใช้งานในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเกือบ สาม ล้านคน แล้วก็สำหรับ แปด วันที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้งานเช็คอินและเช็คเอาท์ทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านครั้ง ทำให้การตอบแบบสอบถามและแบบประเมินต่างๆทั้งสิ้นเนี่ย สิบเอ็ด ล้านหมายเลขโทรศัพท์หรือ สิบเอ็ด ล้านคนโดยประมาณ ตัวเลขการใช้งานสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ซึ่งถือว่าคนไทยเนี่ยมีการตอบรับและเอาใจใส่ป้องกันตัวเองและปกป้องสังคมได้ดี นะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศที่เปิดตัวแพลตฟอร์มที่ทำงานคล้ายๆกันกับของไทย นั่นก็คือประเทศบรูไน อินเดียนะครับ ซึ่งอินเดียเนี่ยมีคนใช้งานมากกว่า เก้าสิบ ล้านคนจากประชากรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนนะฮะ ซึ่งสัดส่วนในการใช้งานเนี่ยยังคงถือว่าต่ำกว่าประเทศไทย นายแพทย์พลวัฒน์ครับยืนยันว่าการลงทะเบียนแพลตฟอร์มไทยชนะเพื่อขอ คิว อาร์ Code จะไม่มีการโทรศัพท์หรือส่ง เอส เอ็ม เอส ไปดังนั้น ร้านค้าหรือกิจการที่มีอยู่ประมาณ สองหมื่น ที่ที่ยังคงไม่ผ่านระบบการยืนยันตัวตนผ่าน คิว อาร์ Code ที่จะนำไปใช้เนี่ย วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ขอให้เข้าไปดูสถานะที่ระบบของไทยชนะหรือเช็คผ่านอีเมล หรือระบบที่มี username และ password เพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขและดูสถานะของตนเอง ว่าจะสำเร็จและสามารถใช้งานได้ต่อไปหลังจากนี้หรือไม่นะครับ และหากร้านค้าใดที่ประชาชนไม่สามารถเข้าระบบไทยชนะหรือพบปัญหา ก็สามารถที่จะโทรเข้ามายังสายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า ได้ โดยทางด้านของนายแพทย์พลวัฒน์นะครับ ยังคงเตือนว่าเว็บไซต์ไทยชนะปลอมเนี่ยยังคงมีอยู่และโดยขอให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงการเข้าเว็บไซต์ไทยชนะจาก Google หรือ Search Engine ต่างๆ ซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถพิมพ์ได้เองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะ ดอท คอม เพื่อป้องกันการผิดผิดพลาดนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ปลอมเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายกันและให้ดาวน์โหลดต่างๆ ขอให้ปิดเลยนะครับ พร้อมย้ำว่าระบบไทยชนะเนี่ยไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาประชาชน และขณะนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำลังดำเนินการทางกฎหมายอย่างสูงสุดครับ ก็ต้องทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนก่อนนะครับว่าเจ้าเว็บไซต์ปลอมเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไร คือเจ้าเว็บไซต์ปลอมเนี่ยมันจะทำหน้าตาให้เหมือนกับเว็บไซต์จริง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอทำหน้าตาเหมือนเว็บไซต์จริงปุ๊บคนก็จะหลงเชื่อและกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ บางทีเนี่ยทำ Facebook ปลอมทำหน้าตา Facebook ปลอมทำหน้าตา Twitter ปลอม เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าไปกรอกรหัส User และ Password เท่ากับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเรียกว่าการ phishing ครับ ซึ่งการ phishing เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเหมือนกับนำเหยื่อเข้ามาล่อให้คนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวเบ็ด แล้วหลังจากนั้นก็นำ username และ password เข้าไปทำการแฮ็กต่างๆ การเข้าไปหลอกลวงคนอื่นต่อก็ตามนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในยุคที่ทุกอย่างอยู่บนโลกออนไลน์และอยู่บนโทรศัพท์มือถือครับ